เย็ดปะ เย็ดก็ขึ้นรถอู้สติกเกอร์นี่ชอบมากเลย เอ๊ะ เรามาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะ FC เป็นตาย่านแท้ โอ้ เรามาทำอะไรอยู่แถวนี้เนาะ FC เนาะ รถคันนี้คุ้นๆแน่ๆเหมือนรถหัวหน้าโจโรยเลย เยรถหัวหน้าโจโรยคือได้มาอยู่ที่นี่ครับ ไปเดี๋ยวเราตามไปหาคุณปู่กันครับ FC อ้าว รถใครนี่ เอ๊ะ เจ้าคุณปู่คือได้มาอยู่ที่นี่ครับ โอ้โหตามหาตั้งนานทุกคน PC 200เจ้าคุณปู่อ๋อของทีมงานเรืองแสงครับ โหมาอยู่นี่นี่เองทุกคน แล้วหัวหน้าจะโรยไปไหนนี่ โหสงสัยว่ามาวางท่อเสร็จแล้วมั้งนี่ เอ๊ะมีคนงานอยู่ คนงานน่าจะยาแนวท่อครับแล้วหัวหน้าจะโรยไปไหน ฮะทุกคน โอ้สงสัยวางท่อเสร็จแล้วมั้งนี่หรือว่าเรามาช้าเกินไป แดดร้อนมากคนในเมื่อเราตามหาคุณปู่ตั้งนานครับ โอ้ เงางามเหมือนเดิมนะเจ้าคุณปู่นี่ แล้วหัวหน้าจะโรยไปไหน ฮะทุกคน โอ้ โอ้ ร้อนบ่ครับ <laughs> คนขับรถแมคโครไปไหนนี่ ไปเอาท่อ โอ้หัวหน้าจะโรยไปเอาท่อครับ
พ่อมา3 เที่ยวเพิ่งมาเที่ยวเดียว
หัวมา3 เที่ยวป่ะครับ
มันเที่ยวมันได้เที่ยวละ8เที่ยวหลังจะเหลือ4อ่ะ
อืม
มันมา รถพวกนี้มันยกสูงไม่ได้
อ๋อ
แล้วก็สูงด้วยเลย
ตรงนี้วางคู่เหรอครับ
แล้วตีคู่
โอ้ตีคู่เลย
แล้ววางนี่อีก2แล้วก็ตีคู่
อ๋อ
ท่อมใหญ่ด้วย
ท่อใหญ่ ท่อนี้ผ่านมอก.นะครับ ผ่านการตรวจแข็งแรง ตีตามมอก.ด้วยครับ นี่ก็ยาแนวเสร็จแล้วยาเสร็จนี่ก็กบเลยไหมหรือว่าเขามาตรวจก่อนครับนี่
กบเลยครับ
กบเลย ยาเสร็จก็กบเลยครับ ตามหาเจ้าคุณปู่ตั้งนานครับผม มาอยู่นี่นี่เอง โอ้สงสัยเจ้าแคทนี่ น่าจะจอดอีกนานพี่น้อง สงสัยหัวหน้าจุลุยนี่จะ สโลว์คุณปู่ไปก่อนครับ ช่วงรอเจ้าแคทนะ แต่สำคัญว่าไม่มีแอร์ <laughs> จะร้อนหน่อย นี่ก็ขายครับ เห็นเฮียเปิดราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ เจ้าคุณปู่ สภาพก็โอเคนะ ไม่รู้ว่าเฮียปล่อยราคาเท่าไหร่ครับ สนใจก็ติดต่อหัวหน้าจโรยได้นะครับ เจ้าคุณปู่ PC 200พาขึ้นไปดูข้างบน ไม่รู้ว่าจะขายต่อหรือเปล่า หรือว่าหยุดขายแล้วก็ไม่รู้ นี่ ก็ตรงนี้ก็เยอะไหม หรือว่าน้ำมัน ร่วงใส่ มาดูเครื่อง เครื่องนี้ก็ยังกริบอยู่เลยนะพี่น้องนะ เครื่องนี้ยังไม่มีเยิ้มครับ ขาย เราต้องอยากรู้ราคาต้องถามหัวหน้าจุลุยครับ เจ้า PC 200 เจ้าคุณปู่ครับ โอ้ เสียงรถคุ้นๆได้นี่ ฮะ โอ้ มาแล้ว แบบฝุ่นตลบอบอวนเลยหัวหน้าจุลุย โอ้นึกว่าเลิกวางท่อไปแล้วครับผม นึกว่ากลับไปแล้ว โอ้ไปเอาท่อครับ มาได้เที่ยวละ8 ท่อนนะนี่ นี่ครับมาแล้ว มาด้วยเดอะเฮิร์ฟ เดี๋ยวเราจะลองถามหัวหน้าจุลุยนะครับ ว่าเจ้าคุณปู่นี่เปิดราคาเท่าไหร่นะพี่น้อง อันนี้ก็ไม่รู้ราคาเหมือนกันนะครับ เขาเปิด ขายนะขาย มาจะถอยเข้ามาครับ หัวหน้าจุลุยมาแล้วพี่น้อง โอ้ นึกว่าเรา ตามหาอยู่ตั้งนานครับ ว่ามาวางท่ออยู่นี่เองที่แรกว่านึกว่าวางอยู่สาย10นะ นี่ครับคอมแอร์ก็มีนะครับ ที่ก่อนนี้ก็มีแอร์เย็นสบาย นี่ครับเครื่องนี้ยังกิ๊บยังไม่มีเยิ้มครับ นี่ครับ PC 200 รุ่น3หรือเปล่าใช่ไหม มีตาม <laughs> น่าจะรุ่น3ครับตัวนี้ครับ ถ้าผมพูดขายไปเขาไม่ขายถ้าเฮียปิดการขายเนาะ จบเลย <laughs> พูดเล่นครับ นี่ครับ เจ้าโคมัสุ เจ้าคุณปู่ PC 200 เครื่องก็ยังไม่มีเยิ้มครับ roller 6ตัวแคนเลีย2ตัว ใบแท็กนี่น่าจะ60 เซนครับ อู้ เจ้าคุณปู่เรา มาแล้วหัวหน้าจุรุย กับเจ้าฟันปีศาจครับ ในที่สุดเราก็ตามหาหัวหน้าจุรุยเจอครับ อู้ คุณปู่เด้อลูกพี่ มาได้ทีละ8ท่อนครับ <laughs> หัวหน้าจุรุย นี่เราก็ตามหาหัวหน้าจุรุยจนเจอครับ
ไม่ต้องเติมเนาะไว้ตรงนั้นแหละก่อน
นี่ก็มาอยู่ ตรงนี้นะครับ นี่วางท่อคู่นะ ขายครับเจ้าคุณปู่ลูกพี่ขายเท่าไหร่เจ้าคุณปู่นี่
5ครับ
45
มาคุยเอา
คุยเอาติดต่อหัวหน้าจุรุยได้ครับผมเอาดูมาดู
แอร์เย็น
ฮะ เป็นไร แอร์เย็น แต่ไม่
แอร์เย็น
แอร์เย็นแต่ไม่มีเพลงเพราะ
เอาแอร์เย็นจริง
แอร์เย็นนะครับ จริงอันนี้ผมก็ไม่ได้โกหกนะ45ครับต่อรองได้ไหมลูกพี่ ต่อรองได้ไหม
ต่อรองที่หน้าร้านครับ
ต่อรองที่หน้าร้านครับหัวหน้าจุรุยว่า